อ้าวกล่าวสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาแบบ ยังไงอะ บอกเกี่ยวกับเรื่องแบบยังไง การซ่อน แอปหน้าจอนะครับ ไม่ซ่อนสิ แบบอันนี้อะยังไง เกี่ยวกับแบบการ ซ้อนวางหน้าจอของแอปพลิเคชันนั่นนี่ครับ นี่คือ ตอนได้อยู่ครับมันก็จะ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับการ พบการวางซ้อนหน้าจอนะครับ ผมจะบอกว่าทำยังไงนะครับผม ทำตามเลยนะครับ คุณ ต้องมี ยังไง นี่ครับพบตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ครับ มีอยู่ทางเดียวครับผม คือเข้าที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เข้าที่ นี่ครับ แอปที่เราสามารถปรากฏด้านบน แล้วก็กดปิด ปิดทุกอันเลยนะครับ อันไหนที่เราปิดได้ก็ปิดไปเลยครับ ปิดไป ปิดอย่างเดียว ปิด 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 ปิดอย่างเดียว ปิด ปิดให้หมดนะครับ โอเค ถ้ามันปิดนะครับ ก็ออกเข้าใหม่ ออกเข้าไปตั้งค่า แล้วก็ แอปพลิเคชัน นี่ครับ แล้วก็การจัดการแอปพลิเคชัน ปั๊บ แล้วก็ลองดูใหม่ครับ ว่ามันได้หรือเปล่า นี่ครับ คือมันยังไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้กดปิดหมดนะครับ แล้วกดปิด พ่อของปิดไปหมดนะครับ นี่ ก็ได้แล้วนะ ก็ลองดูกัน นี่ ปิดได้แล้วครับ นี่ ปิดได้แล้ว ก็เปิดได้แล้วครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ <coughs> เดี๋ยว คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เม้นบอกใต้คลิปได้ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการนี้นะครับ ขอบคุณครับ